ให้ความรู้คู่ความสุข
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station เก้าสิบเจ็ด เอฟ เอ็ม
รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ยุทธการจุลโลบลรายงานตัวค่ะ วันนี้นะคะเป็นเรื่องราวของวันแห่ง Behind the Scene นะคะ แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะคะ เพราะว่าโยได้รับเกียรตินะคะจากนะคะอ่าพระถึงสองรูปด้วยกันนะคะ ซึ่งท่านเป็นจิตรกรนะคะ พระสุพนัทประภาโสนะคะ และพระณัฐวัฒน์อุปนันท์ค่ะ นมัสการค่ะ
เจริญพรจ้ะ
ค่ะ
เจริญพรครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวโยมเนี่ยจะต้องขออนุญาต ใช้คำธรรมดากับพระนะคะ เพราะพี่โยมไม่ค่อยทันโยมโยมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ขออนุญาตคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมด้วยนะคะ เนื่องจากว่าก็จะสัมภาษณ์ในเรื่องราวของศิลปะค่ะนะคะ อาจจะโยธกาอาจจะไม่ค่อยสะดวก <laughs> พูดไม่ค่อยได้เข้าวัดเข้าวาเท่าไหร่บางทีกลัวจะใช้ศัพท์คำพนามผิดๆถูกๆนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะโยต้องถามนิดนึงนะคะนะคะ ในส่วนของว่าเอ๊ะไม่ว่าทั้งสองรูปท่านมีความสนใจในเรื่องของศิลปะตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
อืม อ๋อ
ค่ะพระทุ
อาตมา
ค่ะพระธวัฒน์ค่ะ
อ๋ออาตมาก่อนเนาะ
ค่ะ
โอ้ถ้าจะกล่าวถึงความสนใจใน ศิลปะเนี่ยต้องคุยตั้งแต่
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กอะครับตั้งแต่
ค่ะ
ประมาณแปดขวบ ครับประมาณแปดขวบอยู่ปหนึ่งครับ เหมือนเอ่อคุณครู เขาแจกสีไม้ครับ
อือฮึ
เขาแจกสีไม้แล้วเราก็เอาลองเอามาวาด แล้วก็มันเกิดความเมามันแล้วก็มันมีความสุขสนุกอะครับ
อือฮึ
ก็น่าจะเริ่มตั้งแต่นั้นนะครับแล้วก็ ก็วาดเล่นๆวาดการ์ตูนอะไรไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆจนวันหนึ่งไปดูทีวีครับ เอ่อดูทีวีแล้วเจออาจารย์เฉลิมชัย
ค่ะ
ช่องเจ็ดครับทำวาดร่องขุนแล้วก็วาดรูป แกบอกแกเป็นศิลปินวาดรูปอะไรเงี้ยอยู่เชียงรายอ๋อเราก็อยู่เชียงรายเหมือนกัน
ค่ะ
เราก็อ่าเราก็วาดรูปนี่เราก็ อาจจะเป็นแบบแกได้หรือเปล่านะอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็เออยิ่งมี ยิ่งเกิดแรงบันดาลใจแล้วก็ ยิ่งอยากจะเป็นศิลปินครับ อยากจะเป็นจิตรกร
ค่ะ
อยากวาดรูป
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ค่ะ
ก็เริ่มเรียนมัธยมแล้วก็ทางพระอาจารย์ครับที่โรงเรียนวัด ก็ได้เอ่อพระอาจารย์เขาอยู่หมู่บ้านเดียวกับอาจารย์ทรงเดช
ค่ะ
เขาอยู่หมู่บ้านอยู่บ้านหมู่บ้านเดียวกันแล้วก็รู้จัก แล้วก็เห็นว่าเราเนี่ยวาดรูปทุกวันเลย อยู่ที่โรงเรียนวัดนะครับ
ค่ะ
สามเณรรูปนี้วาดรูปทุกวันเลยก็เลย เอาไปฝากกับอาจารย์ทรงเดชครับไปเรียนเขียนลายไทย
ค่ะตอนตอนนั้นท่านบวชหรือยังคะ
ตอนนั้นเป็นสามเณรครับบวชแล้วสามปี
อ่าเป็นสามเณร ค่ะ
อายุสิบเจ็ดนะสิบหกสิบเจ็ดเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ก็ไปเรียนลายไทย
แล้วพระสุพนัทล่ะคะค่ะแล้วพระสุพนัทล่ะคะท่านท่านให้ความสนใจในเรื่องของศิลปะตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
จากก็เจริญพรถ้าเอ่อกล่าวถึงสมัยเด็กเลยเนาะเท่าที่จำความได้ก็ตั้งแต่ เห็น แรกๆก็ มีอาตมามีโยมพี่สาวคนหนึ่งเนาะสมัยนั้นก็แกวาดรูปเราคงไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องก็จะเห็นถาดสีเห็นอะไรแกวาดรูป อะไรในวิชาเรียนศิลปะแล้วเราก็
ค่ะ
อาจจะเกิดความสนใจตั้งแต่ตอนนั้นซึ่งมันมันเด็กมากเท่าที่จำความได้คือเด็กเด็กมาก ก็หลังจากนั้นก็ เห็น โยมแม่แกก็ถักไอ้ถักตัวการ์ตูนเหมือนปัก ปักเขาเรียกอะไรนะ ปักผ้าเป็นตัวการ์ตูนเนาะแล้วต่อมาก็สนใจ
ค่ะ
ตั้งแต่ ที่มีแรงบันดาลใจมากๆคือเห็นเอ่อสลสลากสลากทวีสินออมสินน่ะสลากออมสินเป็นโปส
ค่ะ
โปสการ์ดของอาจารย์เฉลิมชัย แล้วโยมพ่อก็จะ พูดใส่หูให้ฟังตั้งแต่ว่าตั้งแต่เด็กว่า เอ้ยเดี๋ยวโตไปแกไปเป็นไอ้สมัยเด็กกันเนาะแกไปเป็นลูกลูกมืออาจารย์เฉลิมชัยไปที่วัดร่องขุนนี่ตั้งแต่เด็กเลยห้าหกห้าหกขวบ แล้วเราก็ใจพวก
ค่ะ
งานวาดรูปมาตั้งแต่ลอก บ้านขายของชำก็ เอากล่องกล่องเบียร์สิงห์มาลอกลอกสิงห์เรา
ค่ะ
ลอกไปแบบตั้งใจเอ้ามันออกมาเหมือนเราก็รู้สึก เออแล้วก็เป็นที่เป็นที่แปลกของคนในครอบครัวเนาะเพราะว่ามีพี่น้อง ญาติญาติเยอะอยู่กับญาติเยอะเขาก็แปลกใจว่าไอ้เด็กคนนี้มัน
ค่ะ
ทำไมมันวาดรูปได้ดีอย่างนี้ก็เราก็รู้สึกดีที่มีคนชื่นชมหลังจากนั้นเราก็ เอาดีแต่ด้านวาดรูปมาตั้งแต่เด็กเอ่อจนจน
ค่ะ
อ่าโตมาก็เข้ามหาลัยอะไรก็น้อมเอียงมาทางวาดรูป ไม่ว่าจะจะเรียนออกแบบหรือว่าอะไรก็แคล้วคลาดได้มาเรียนจิตรกรรมก็คืองานเพียวอาร์ตจนมาถึง
ค่ะ ค่ะ
บวชบวชเสร็จแล้วก็ว่าว่าจะไม่ได้ คงไม่ได้วาดรูปเยอะ ก็ดันมาเจอ
ค่ะ
การเฉลิมชัยก็ ก็เลยอะลองส่ง port มาสอบดูผ่านแล้วก็ก็เลยได้มาเรียนแบบเหมือนโชคชะตามันก็พามาด้วยเนาะเป็นบุญวาสนา
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้เนาะ
ค่ะคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทราบหรือเปล่าคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในวิชาศิลปะเนี่ยมีบรรจุอยู่ในในส่วนของวิทยาลัยสงฆ์ด้วยนะคะอย่างพระณัฐวัฒน์นะคะท่านก็เรียนหลักสูตรพุทธศิลปกรรมด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ยังมีหลักสูตรที่เกี่ยวกับเอ่อในเอ่อที่ล่าสุดที่โยมเพิ่งจะไปมาเนี่ยอันนั้นจะเป็นหลักสูตรอะไรคะท่าน
หลักสูตรเราที่แม่ฟ้าหลวงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เรียกหลักสูตรใบประเอ่อประประกาศนียบัตรระยะสั้นนะครับ
ค่ะ แต่แต่ท่านท่านท่านจบมาอีกหลักสูตรหนึ่งของที่อ่าไหนนะคะท่าน
เรียนปีเดียว จบสองที่เลยครับ คือจบเอ่อพุทธศิลปกรรมวิทยาสงฆ์วิทยาลัยสงฆ์เชียงราย
อ่า ค่ะ
แล้วก็
อืม
อาจารย์ที่วิทยาลัยสงฆ์ก็เป็นอาจารย์ที่แม่ฟ้าหลวงด้วยครับ
ค่ะ
แล้วก็พอเปิดรุ่นหนึ่ง แล้วก็เราอาตมาก็เป็นคนแรกที่ได้รับได้ได้กรอกใบสมัคร
ค่ะอืม
เป็นคนที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
เป็นคนเป็น
คือจะต้องอ่าอธิบายค่ะ พอดีว่าโยมอาจจะอธิบายให้คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมฟังว่า จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องศิลปะเนี่ยมีสอน ใช่ไหมคะ ในวิทยาลัยสงฆ์อยู่แล้วนะคะ
มีมี
คราวนี้ค่ะท่าน
มีมานาน มีจากเชียงใหม่มาตั้งสิบกว่าปีแล้ว
อืม
ใช่ แล้วก็มาขยายที่เชียงรายแล้วไปแม่ฟ้าหลวง
ค่ะ คราวนี้ว่าอยากจะถามท่านนะคะ ถามพระสุพนันนะในเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธศิลป์เนี่ยศิลปะในแถวแนวทางแห่งพุทธะเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อในด้านพุทธศิลป์เนาะ
ค่ะ
ว่าว่าศิลปะเนาะ
ค่ะ
อาตมารู้สึกว่าก่อนอื่นที่เราจะเริ่มสร้างสรรค์เนาะที่เรียกว่าผลงานศิลปะเนี่ยก็เราทุกคนอาจจะต้องรู้สึกถึงความเคยชินที่มันซ้ำซากหรือว่าการที่เราทำอะไรซ้ำๆแล้วก็เอ่ออาจจะด้วยความเคยชินด้วยสภาพแวดล้อม
ค่ะ
พอเรารู้สึกว่ามันมันมันเริ่มอ่าอาจจะเป็นบางคนที่อาจจะรู้สึกแล้วก็
ค่ะ
เริ่มแปลงด้วยการสร้างสรรค์เนาะแล้วศิลปะก็อาตมาส่วนตัวเห็นว่ามันเป็นเครื่องมือสื่อสารทางหนึ่งเนาะนอกจากที่จะดนตรีหรือว่าเป็นภาษากวีก็สื่อภาพด้วยวัตถุที่สร้างสรรค์ให้คนรู้สึกหรือว่าทราบถึงเอ่อเนื้อหาที่คนที่ถูกเรียกว่าศิลปินเนี่ยต้องการจะพูดเนาะอ่าผ่านผลงานเอ่อก็ขอทวนคำถามอีกทีเนาะเป็นว่าไงนะ
ค่ะ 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 คราวนี้ว่าอะอย่างพระพระตาอาคาพระพระณัฐวัฒน์นะคะ พูดถึงในเรื่องราวในแนวความคิดของท่านเกี่ยวกับพุทธศิลปะ พุทธศิลป์นะคะ ศิลปะในแนวแนวทางแห่งพุทธะอะค่ะ ท่านมีความคิดเห็นยังไงคะ
อืม ศิลปะแนวทางแห่งพุทธะ
ใช่
คืออ่าในตัวอาตมาเองก็จะเป็นการเขาเรียกว่าถ่ายทอดสภาวะใจของเราครับ
ค่ะ
ว่าคนนั้นคนนี้มีจิตใจเป็นอย่างไรก็ถ่ายทอดสภาวะนั้นขึ้นมาซึ่งสภาวะเนี้ยมันก็คือธรรมะนั่นแหละครับธรรมะ
อือฮึ
อยู่ทุกที่เนาะจิตใจเราก็เป็นธรรมะเหมือนกันครับเอ่อแล้วก็เป็นการใช้หลักธรรมครับใช้หลักธรรมในพุทธศาสนาต่างๆมาซึ่งมันเป็นนามธรรม
ค่ะ อือฮึ
เราก็จะมาทำให้เป็นรูปธรรมให้คนที่อ่านแล้วไม่เข้าใจครับบางทีเขาดูรูปภาพแล้วอาจจะเข้าใจก็ได้
ค่ะ อือฮึ
เขาอาจจะรู้สึกเห็นแล้วรู้สึกแล้วก็เข้าใจในธรรมะครับเพราะว่าบางทีบางท่านอ่านหนังสือไม่ออกมันก็เหมือนจิตรกรรมฝาผนังที่เขียนเรื่องต่างๆมันคือการเทศน์ที่ไม่ใช้ตัวอักษรเลยครับใช้การมองครับอันนี้แหละครับเป็นก็เรียกพุทธศิลป์
อืม ค่ะ ค่ะ อัน ค่ะ ค่ะ อันนี้พอที่จะทราบว่าในสมัยโบราณเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าวัดเองนี่แหละโบสถ์เองนี่แหละเป็นแกลเลอรี่ที่ ที่จะเป็นการโชว์งานศิลปะในศิลปะที่จะได้มีโอกาสได้เห็นในสมัยโบราณ ณ วันนี้เนี่ยอย่าง
ครับ
อ่า อย่าง อย่างเราจะเห็นอย่างพระ พระสุพนัทเองเนี่ยก็มีการนำ นำวิชาทางด้านศิลปะนี้นำมาในส่วนของการ อ่า ต่อยอดด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ บำรุงเห็นมีการวาดภาพในส่วนของวัดเองด้วย
จ้าใช่ใช่จ้ะก็เป็นการช่วยเหลือเนาะแล้วก็ด้วยความสามารถที่พอมีเราก็มาส่งเสริมแล้วก็ทำให้สถานที่ที่เรียกว่าวัดหรือว่าสถานที่ที่เป็นเกี่ยวกับศาสนาให้มีความน่าสนใจเพื่อให้ดึงดูดคนเข้ามาเกี่ยวกับวัดแล้วค่อยโยงเข้ามาถึงธรรมะด้วยความงามอะเนาะจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็
ค่ะ จริงๆแล้วคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมคะจริงๆไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะคะ ที่เราจะได้เห็นนะคะ อ่า พระลุกขึ้นมาทำงานจิตรกรรม เพราะว่าจิตรกรรมเอกของประเทศไทยนะคะ ขัวอินโขงเนี่ยแหละค่ะนะคะ ท่านเป็นพระค่ะ แล้วก็เริ่มต้นมาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่สี่นะคะ แล้วก็เป็นจิตรกรที่โด่งดังมากๆเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยพอณปัจจุบันเนี้ยนี่แหละคืออีกส่วนหนึ่งนะคะ ว่าอย่างพระเองนะคะ เรียนงานจิตรกรรมเองเพื่อที่จะมาแม้กระทั่งตอบสนองพระพุทธศาสนานะคะ เดี๋ยวในช่วงหน้านะคะ เราจะมาพูดคุยกันต่อถึงรูปแบบของงานนะคะ ของแต่ละองค์นะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่ต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะคุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
นราพงศ์วัยวัน
พบกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ หกโมงเช้าถึงเจ็ดโมง ที่นี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด สถานีข่าวคุณภาพครับ
ชัดทุกประเด็น
ผมจะขันข่าวเข็นประเด็นให้ท่านฟังแบบกระชับแต่รอบด้านและเห็นทิศทาง
นราพงศ์วัยวัน ชัดทุกประเด็น เฟ้นสาระ กระชับเนื้อหา
ทราบแล้วเปลี่ยนเซียนเศรษฐกิจวิเคราะห์สุดๆ ฟังสดๆ ประเด็นฮอตหุ้น เศรษฐกิจ การเงิน การลงทุน บ่ายสองถึงสี่โมงเย็น ทุกเสาร์อาทิตย์ที่นี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นำทีมโดยเซียนข่าวรุ่นเก่า รัฐกรอัสดรธีรยุทธ พิชาภาศักดิ์มังกร พร้อมทีมกูรู ดรธีรณะพงษ์มคพัฒน์หมูบิน นาสิทธิ์ประเสริฐสกุล กระทิงอ้วน สมพงษ์เบญจเทพานันท์ชลชาติ วรวุฒิจงสถิตย์เซียนเศรษฐกิจเราให้ข้อมูล คุณตัดสินใจ
รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ ค่ะ คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมคะ เรามาพูดคุยกันต่อถึงพุทธศิลป์ศิลปะในแนวทางแห่งพุทธนะคะ พระสุพนัทคะ เอ่อ โยมเองเนี่ยค่ะ อยากจะทราบถึงรูปแบบในการทำงานของท่านนะคะ ว่าผลงานของท่านเนี่ยมีรูปแบบอย่างไรบ้างคะ
จากก็งานของส่วนอาตมาเองก็เป็นงาน ประเภทจิตรกรรมเนาะเป็นงานใช้จิต ในการถ่ายทอดความรู้สึก เป็นรูปภาพ
ค่ะ
อาตมาก็ ใช้ เรื่องที่อาตมาสนใจก็เป็นเรื่องของกายกับใจเนาะที่ส่งผลกับชีวิตแล้วก็ความรู้สึกของความเป็นมนุษย์ ความเป็นมนุษย์นี่อาตมาเห็นว่ามันเป็นธรรมชาติที่จะเกิดความรู้สึกอะไรต่างๆได้โดยอัตโนมัติเนาะ แล้วก็ผ่านการกลั่นกรองด้วยจิตใต้สำนึกหรือว่าจิตไร้สำนึกอาตมาได้เอาจุดเนี้ย กับสาเหตุของมันมาสร้างเป็นผลงานในภาพของอาตมาเองส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็น ภาพของ วัตถุหรือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งไม่อาจบอกได้ว่าเป็นตัวอะไรเพราะว่าอาตมาวาดเป็นภาพสะท้อนของใจเนาะ อ่าเป็นภาพสะท้อนของจิตใจความเป็นมนุษย์ ไม่ว่าจะด้วยเป็นกิเลส ความอยากความติดตรึงอยู่ในจิตใจที่แกะไม่ออกเป็นความเหนียวเป็นความ อ่าความที่จิตใจเราติดยึดอยู่กับสิ่งนั้นๆหรือว่าบางภาพอาจจะดู กระชากเป็นความรู้สึกของจิตใจมนุษย์ที่อาจจะมีโทสะความโกรธแล้วก็ ความเอาจริงเอาจังที่จะเอาชนะกับปัญหา อันนี้เป็นสภาวะความรู้สึกที่อาตมาใช้ แต่ละภาพที่ต่างกันโดยใช้ เป็นเอ่อเรียกว่าใช้ เอ่อภาพของตา ภาพของตาภาพของจมูกภาพของลิ้นของกายของของใจเนาะอ่า ก็ใช้ในบริบทที่ถูกกระทำด้วย
ค่ะ
ภาวะที่เราต้องการพูดถึงอ่าเป็น
ค่ะ
อ่าจากประมาณนี้
เพราะว่าดูดูงานของของพระจะมีรูปแบบของความเป็นแฟนตาซี
ใช่จ้ะใช่จ้ะก็เป็น
ในผลในผลงาน
ใช่
ค่ะแล้วในส่วนของพระณัฐวัฒน์ล่ะคะอันนี้โยมดูแล้วดูโหดโหดค่ะ
ครับ
เป็นเรื่องราวของนรกค่ะ
เป็นเออนรก คือมันเป็นเอ่อภาพของอาตมาเนี่ย ก็ย้อนมาถึงตอนเด็กเหมือนกัน ก็เป็นเขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมพาไปอะเนาะ ธรรมะจัดสรรเพราะว่า บังเอิญว่าตระกูลเป็นสัปเหร่อครับ
อืม
เป็นสัปเหร่อมันเป็น เป็นหมอธรรม เป็นปู่จานมัคคนายก เป็นเจ้าวาดด้วยครับ
ค่ะ
แล้วก็เราเนี่ยก็พัวพันเกี่ยวข้องกับ สิ่งเหล่านี้จนมันชินชา จนอยากรู้อยากเห็นอยากศึกษาครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปศึกษาเรื่องของ ที่แรกก็เรื่องผีปีศาจ พิธีกรรม เสร็จ แล้วก็ไปศึกษาเรื่องของบาปบุญคุณโทษ เรื่องของนรก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ต่างๆ เพราะว่าตอนเด็กก็ได้อ่านเรื่องพวกเนี้ย แล้วเราสะเทือนใจครับ เกิดความแบบ
อือหือ
ความสะเทือนใจอ่ะ เกิดความเศร้าหมองแล้วก็เกิดความกลัวแล้วก็ เราก็อยากถ่ายทอดนะครับ
อือหือ
แต่ตอนนั้นมันก็ยังถ่ายทอดไม่ได้เนาะ ก็ตอนเรียนแล้วเรียนเสร็จแล้วก็เริ่มเอาสิ่งเนี้ยมาถ่ายทอดเพื่ออยากให้แบบ คนอื่นได้สะเทือนใจเหมือนเราบ้าง เห็นแล้วรู้สึกอุ๊ยน่ากลัวนะ
ค่ะ
มันแดงๆมันแบบมีเถาวัลย์เกี่ยวมีหนาม
อือหือ
ทิ่มแทงหรือว่าเป็นสัตว์นรกที่มันดูพิกลพิการ
ค่ะ
ผสมปนเป
อือหือ
เรื่อยเปื่อยไปหมดนะครับ ไม่สบายครับดูไม่สบาย
ค่ะ
ซึ่งมันก็เป็นเหมือนสภาวะใจของเราด้วย
อือหือ ค่ะ
ที่วันนี้เอาจะทุกข์อึดอัด แล้วก็เอาเรามาเอามาลงกับงานครับ เป็นช่วงๆไป
ค่ะ คราวนี้ว่าเชื่อว่าหลายๆท่านคงจะสงสัยว่าเอ๊ะทั้งสองทั้งสองรูปอะค่ะมีใช้เวลาไหนนะคะในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะคะ ค่ะหลวงพี่เอ่อพระสุพนัทก่อนค่ะ
อืม
จากก็ เวลาส่วนใหญ่ก็อาตมาไม่ไม่ค่อยได้แบ่งแยกเนาะเพราะว่า ความสภาวะความรู้สึกที่เราตามรู้ใจตัวเองไปเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนการปฏิบัติธรรมเนาะ การที่
อืมค่ะ
จะทอดเอ่อใจของเราออกมาเป็นภาพได้เนี่ยก็ต้องตามรู้จิตใจของเราเอง แล้วก็ปล่อยให้สภาวะนั้นอ่ะ
ค่ะ
คลองอยู่แล้วก็ทำงานไปด้วยด้วยเป็นธาตุไม่ฝืนมัน
ค่ะ
อ่าก็
ค่ะ
จากที่เราปฏิบัติกิจของสงฆ์เสร็จแล้วช่วงเวลาใด
ค่ะ
รู้สึกหรือว่าอ่าว่างจากสิ่งเหล่านั้นเราก็มาตามรู้ใจแล้วทำงานไปด้วยเนาะ จ้ะ
ค่ะค่ะแล้วพระณัฐวัฒน์นะคะโยมเคยเห็นอ่ารูปในอัปเดตว่าบางทีท่านก็วาดภาพในเอ่อที่เก็บศพใช่ไหมใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ครับโอ้ตอนนี้ก็อยู่เนี่ย
<chuckles> โอ้โห
แต่ไม่มีโรงละโรงลงลงไปละ
อ๋อลงไปแล้วนะคะ
เพราะยังไม่ไปแล้วมัน
ค่ะก็คือการจริงๆแล้วการทำงานศิลปะเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการฝึก ในส่วนของการฝึกเอ่อจิตใช่ไหมคะเพื่อที่จะให้สงบนิ่งแล้วก็พิจารณาตาม
ครับ ใช่
อ่า
ครับ
ให้ตามรู้
ค่ะ
มันเป็นเหมือนการ กำหนดวาดรูปมันต้องใช้สมาธิอะเนาะ
ค่ะ
ถ้าเราแบบวอกแวกอะไรเงี้ยมันก็จะวาดได้แป๊บแป๊บ
ค่ะ
แป๊บแป๊บก็ลุกแป๊บแป๊บก็ลุกไปนั่นไปนี่ครับ
อือหือ
มันไม่ต่อเนื่อง
โยมเองเนี่ยก็ยังต้องคอยสงบจิตสงบใจเวลาที่วาดรูปไม่ต้องให้นิ่งมากๆเลยไม่อย่างนั้นทำไม่ได้จริงๆนะคะ
อืม
ค่ะคราวนี้จะถามอ่าอ่าพระทั้งสองรูปนะคะพูดถึงในเรื่องราวเกี่ยวกับหลักสูตรพุทธศิลปกรรมนิดนึงค่ะ ตอนที่ท่านเรียนมาแล้วจบมาแล้วเนี่ยมันได้อะไรจากในส่วนของหลักสูตรนี้บ้างคะ พระสุพนัทค่ะ
อืม
จะได้อะไรจากหลักสูตรเนาะก็
ค่ะ
อาจจะเริ่มจากจุดมุ่งหมายที่ไปเรียนอาตมาก็คิดว่าด้วยด้วยความ ด้วยความสนใจที่มีในเรื่องของศิลปะแล้วก็การแสดงออก การแสดงออกให้ให้มีคุณภาพมากขึ้นในการ อ่าการจะวาดแล้วให้เกิดความรู้สึกได้มากยิ่งขึ้นหรือว่า
ค่ะ
ตรงกับสภาวะความรู้สึกมากขึ้นเนี่ยมันต้องต้องหาผู้ที่มีความชำนาญเช่นครูบาอาจารย์เอ่อ
อือฮึ
หลายๆท่านที่อยู่ในพุทธศิลป์ แล้วเข้า
ค่ะ
เราก็ทำงานในรูปแบบที่เราสนใจนะไม่ว่าจะเป็นเอ่อ เอ่อแนวเหนือจริง surrealist หรือว่าแนวแฟนตาซีที่เราสนใจ
ค่ะ
อาจารย์ท่านก็จะให้คำแนะนำสอบถามว่าท่านรู้สึกอย่างไร แล้วก็แล้วก็ตรงไปตรงมากับงาน ได้มากแค่ไหนบางทีมัน มันต่างออกไปจากสิ่งที่เราพูดผลงานที่เราแสดงออกไม่ทำให้คนรู้สึกอย่างที่เราต้องการอาจารย์ก็จะช่วย ชี้แนะหรือว่าถวายความรู้แนะนำว่าเอ่อควรพัฒนาไปต่ออย่างไร อ่าในเรื่องของมันมีหลายวิชาเช่นทางด้านของสุนทรียศาสตร์ ทางด้านของวิชาที่มีพระอาจารย์สอนอย่างพระอาจารย์
ค่ะ
อย่าง อ่าท่านเจ้าคุณท่านววชิรเมธีเนาะ
ค่ะ
ก็จะได้ในเรื่องของการแจกแจงธรรมะสภาวะธรรม แล้วก็โยงไปถึงการอธิบายงานใน เชิงของทางพุทธศิลป์ด้วย อาจจะ
ค่ะ
ในธรรมะมาแจกแจงสภาวะความรู้สึกที่ที่เราทำว่ามันอยู่ส่วนใดของ เอ่อพระธรรมพระวินัยเนาะ
ค่ะ ค่ะ แล้วพระณัฐวัฒน์ล่ะคะ คิดว่าหลักสูตรนี้พอได้มีโอกาสได้ไปศึกษาได้อะไรจากหลักสูตรนี้บ้างคะ
อืม คือก็อ๋อแต่มาเรียนสองที่เลยเนาะ ทั้งที่วิไลสงฆ์ก็แล้วก็แม่ฟ้าหลวงครับตอนวิไลสงฆ์เนี่ยเรา
อือฮึ
ฝึกฝีมือ เพื่อให้เราค้นพบอะครับ
ค่ะ
ค้นพบแต่ตอนนั้นก็ยังไม่เข้าใจอะไรเท่าไหร่ครับแต่เริ่มรู้สึกแล้วนิดๆก็เลยมาต่อยอดที่แม่ฟ้าหลวงก็
ค่ะ
มีครูบาอาจารย์ รักมากล่างหลายตาเนาะจากเออวิทยากรข้างนอกบ้างหรือว่าอาจารย์ของเราบ้างที่แกก็เก่งมากครับ
ค่ะ
ก็ฝึกสอนให้เรา เข้าใจว่าไอ้ศิลปะเนี่ยมันคืออะไรครับ มันเป็นยังไงหนอ เราควรจะ นำความรู้สึกหรือว่าความรู้ความคิดของเราอ่ะ ถ่ายทอดออกมาอย่างไร แล้วก็แฝงธรรมะ ได้อย่างไรครับ
ค่ะ
ก็จะประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ ก็เรียกว่านะคะ หลักสูตรนี้เนี่ยเป็นหลักสูตรที่ดีมากๆ ต้องบอกคุณผู้ฟังคุณผู้ชมด้วยว่าว่าไม่ใช่มีแค่พระเท่านั้นนะคะ ก็ยังมีฆราวาสทั่วไปได้มีโอกาสได้เข้ามาเรียนหลักสูตรนี้ด้วยนะคะ จนหลายๆท่านนี่ฆราวาสหลายๆท่านนี่ก็ติดตามกลายเป็นเด็กวัด ติดตามพระไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไปไหนมาไหนด้วยกันกลายเป็นทีมพุทธศิลปกรรมไปนะคะ แล้วในเมื่อทั้งสองท่านแน่นอนค่ะ ได้มีโอกาสได้พบอาจารย์เฉลิมชัยไอดอลของทั้งทั้งสองรูปเป็นยังไงบ้างคะท่าน
อ่าก็เริ่มเริ่มด้วยความเอ่อครั้งแรกก็ตื่นตาตื่นใจเนาะมันตื่นเต้นเหมือนได้ลาอย่างเงี้ย
ค่ะ
<laughs> ก็
<laughs>
เออใช่เจอครั้งแรกก็ก็ตื่นเต้นแต่ว่าต้องเก็บอาการหน่อยเนาะเออก็ ก็ก็ได้เรียนกับอ่าโยมท่านอาจารย์เฉลิมชัยก็ก็ก็ดีมากท่านท่านไม่จริงๆแล้วท่านต่างจาก ต่างจากเอ่อ การออกสื่อทั่วไปเนาะเพราะว่าท่านคุยเวลาคุยจริงจังด้านหลังท่านจะนิ่งแล้วก็คุยแบบเป็นกันเองไม่ไม่ได้เหมือนใน
ดุดันเหมือนในสื่ออ่า
ในแบบ สื่อใช่
ไม่ดุไม่ดุ
ไม่ดุไม่ดุก็ ก็สนุกอ่ะมันเป็นไปด้วยความจริงจังแต่ว่ามันมันได้ผลตรงตรงไปตรงมาเอ่อกับสิ่งที่เรา
ค่ะ ค่ะ แล้วแล้วพระณัฐวัฒน์ล่ะคะรู้สึกอย่างไรบ้าง
ครั้งแรกที่เจอตอนปีหนึ่งครับเพิ่งมาเรียนพุทธศิลป์ใหม่ๆเลย ก็เขารู้สึกเดียวกันครับเหมือนเจอคนดังเดินเจอดาราว่า
ค่ะ
เราเห็นตั้งแต่ในทีวีเนาะ แล้วก็แบบใฝ่ฝันว่าจะอยากเห็นสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยมาเรียนนี่คงได้เห็นแล้วมั้งอ่ะ พอดีได้เห็นก็ตื่นเต้นครับ แล้วก็เห็นมาเรื่อยๆแม่ฟ้าหลวงเนี่ยอาตมาอยู่รุ่นที่หนึ่งเนาะ จะได้เรียนกับท่านอาจารย์เฉลิมชัยครับทุกอาทิตย์เลย
อือฮึค่ะ
อาทิตย์ละหนึ่งวันหนึ่งวันครับ พอเรียนไปเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าเออเราชินแล้ว เราชินกับการเจอแกแล้วก็
ค่ะ
แกก็สอนดีมากเนาะแกเล่าประวัติแบบ secret มากครับไม่มีใครรู้ แกแบบเล่าความลับต่างๆแล้วว่าสอนทุกๆอย่างครับทุกอาทิตย์เลย
ค่ะ
สอนทุกอย่างแล้วก็ จะยิ่งยิ่งคุยส่วนตัว ยิ่งเป็นภาษาเหนือเนี่ยครับโอ้โหลื่นไหลมากครับ
<chuckles>
ลื่นไหลมากเพราะว่าน้องเป็นคนเหนือเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แกก็ตลกดีครับ
ค่ะ
ตลกมาก
ค่ะ ก็เรียกว่านะคะ ถือว่านะคะ เป็นอะไรที่ประทับใจนะ ต้อง ต้องบอกคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมนะคะว่า อ่า ทั้งสอง อ่า ทั้งสองรูปนะคะ ท่านอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ ท่านบอกวัดได้ไหมคะว่าท่านอยู่วัดไหนบ้าง พระศุภณัฐค่ะ
จ้ะอาตมาขอมาขอพักอยู่ที่วัดภูมิพารารามเนาะอำเภอเมืองติดติดมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเลยใกล้มากเดินไปได้เดินไปได้เลย
ค่ะ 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 แล้วพระณัฐวัฒน์นะคะ
อาตมาอยู่วัดสันคือ
ค่ะ
คือคอควายสระอืออ่างนะครับ
ค่ะ
สันคืออยู่อยู่อำเภอแม่จันนะครับ
ค่ะ
ก็ใกล้บ้านอาจารย์ทรงเดชนะครับไม่ไกลกันประมาณสิบโล
ค่ะ
ครับอยู่มาตั้งแต่เกิดที่นี่บวชที่นี่อยู่ที่นี่ครับไม่ไปไหนเลยครับ
ก็ ค่ะ ค่ะ ก็เรียกว่านะคะ หากคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมอยากจะไปนมัสการนะคะ ก็สามารถที่จะไปได้ ถ้าฟังไม่ทันนะ ก็สามารถที่จะฟังย้อนหลัง หลังนะคะ ไปดูย้อนหลังได้นะคะ ทาง คิว เอฟ เอ็ม นะคะ ยังไงก็ต้องกราบนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ทั้ง ทั้งสองรูปมากๆเลยนะคะ แต่ว่าคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมคะ หากต้องการที่จะชมผลงานศิลปะนะคะ ของทั้งสองรูปนะคะ สามารถที่จะไปชมได้นะคะ ในงานนิทรรศการนะคะ เอ่อ <chuckles> ในงานนิทรรศการของปรากฏการณ์แห่งดวงดาวนะคะ ที่จัดขึ้นนะคะ ที่หอศิลป์ราชดำเนินนะคะ ในวันเสาร์ที่ สิบเก้า นะคะ แต่ว่าจะจัดแสดงกันตั้งแต่วันที่ สิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็สามารถที่จะไปชมได้ค่ะ วันนี้นะคะ ก็อยากจะขอให้คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมนะคะ รักษาสุขภาพหน่อยนะคะ หากใครขับรถอยู่นะคะ ก็ขอให้ขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ ถึงบ้านแล้วนะ อาบน้ำอาบท่านะ นอนหลับฝันดีนะคะ แล้วเดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะคะ มาพบกับโยใหม่นะคะ ในเวลานี้เลยค่ะ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาค่ะ วันนี้นะคะ โยและทีมงานทุกคนคงจะต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ นมัสการค่ะท่าน
เจริญพร
ค่ะ
เจริญพร
คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station เก้าสิบเจ็ด เอฟ เอ็ม
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้กู้ความสุข
ดวงเมือง